สวัสดีตอนเช้าค่ะ ฝนปรอยๆฝนตกอากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้พี่แมทริกจะไปส่งพี่เบฟพี่เบฟดูพี่เบฟโอ้วันนี้พี่เบฟมีปะปีไปส่งด้วยนะคะ พี่เบฟสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน
เบฟเบฟดู สวัสดีค่ะคุณตะเลื่อนกำลังสียางไปหน้าคุณ
เอาแง่งแง่งแง่งเอามึงอย่างแง่งเลย
เอออย่างแย่งแวน ฮะ อ๋อให้มามีไปด้วยเหรอ
ไป
เหมือน
โรงเรียน
ไปโรงเรียนก่อนคุณตา
ไปอยู่อ่ะ
โอ้วันนี้วันนี้คือมาบอกหวยมันนี่ <laughs> ไปไปไปเราไปโรงเรียนกันค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะอ๋อฝนหยุดแล้ว อืมเอาข้างเดียวปี
เอา
อ้าวคุณนะกอดพ่อเลยคุณนะพี่เมธชีกันได้ไปมันนะ เฮ้ยไม่มาจ๋ายังเหมือนเมืองจ๋า
อืม
ว้าว เฮ้ยแม่จิกดูมามี มามีมามี นี่เดินทางไปอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ โอ้ถนนเละตุ้มเปะเลยตรงนี้ เละตลอดเลย เอา วันนี้โรงเรียนเก่าพี่เมย์เดี๋ยวเบสเดี๋ยวเบสเรียนโรงเรียนอนุบาล หนึ่งก็เรียนที่นี่ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอนุบาลหนึ่งอ๋อ
เออดูก่อน
ดูก่อน ดูก่อนว่าให้เรียนที่ไหน
เออ เรียนนี้ไปก่อนแหละ
ว้าว
โอ้โห
อากาศดีมากเลยนะคะฝนตกทั้งคืนเลยตกปล่อยๆ นี่ไงเดี๋ยวก็ถึงซอยเลี้ยวแล้วอยู่ใกล้ๆเองนะคะ
ไม่คือหอนเลย
นี่ไง เลี้ยวตรงนี้นะคะ
แม่ถึงดูอะไร
ฮะ
แม่พริกเบิ้งยังไง
นี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ แม่จิกดูมามี เฮ้ยมาส่งพี่ไปโรงเรียน <laughs> แม่จิกยิ้มไงเลยแม่จิกไปออกเที่ยวปกติแม่จิกไม่ค่อยได้ไปด้วยนะคะ เพราะว่ายุง ยุงหลาย วันไหนออกเพื่อนก็พอก็แม่คนดีใจ ดีใจใหญ่เลยพี่แมจิก
ไปยากแล้วทั้งท้องทั้งเอื่อยก็ยาก
เลยทั้งทอง ถึงแล้วค่ะ อยู่ไปข้างในเลย จะได้ไม่แฉะ แบบตรงซีเมนต์ลานซีเมนต์ ถึงแล้วนี่ไง
ยังไงวะ
ถึงแล้ว
กระเป๋า
นี่กระเป๋าอยู่กับมีว้าวว้าวเห็นโรงเรียนว้าวดีใจใหญ่เลย
กระโปรง
มันกระโปรงทำดี
ยังไง
เอาปะปี้อุ้มแมทชิกก่อนเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อนแป๊บนึง
<laughs>
เฮ้ยเอาปะปี้อ้าวเอามาแมทชิกมา
เอาไปเลย
ไปได้เลยเอาพี่เบ๊ไป พี่ไปลูกไปไปสวัสดีค่ะคุณครูด้วยนะคะลูกขาไปว่าไงคุณครูรอ น้องมาส่งด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณครูมอนก่อนลูก เดี๋ยว ระวังน้ำจะไปกระโดดน้ำ <laughs> มักน้ำ โอเคพี่สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี สวัสดีค่ะ
จ้า
มาถอดรองเท้ามา
<laughs> ลงไปเล่นกับเพื่อน เอาโน เอาบอกว่าบ๊ายบายกันเลยคือพ่อพ่อก็เมย์สิไป อ๋อเหมือนเพื่อนเดี๋ยวซื้อ
เดี๋ยวพาบ๊ายบาย เดี๋ยวพาบ๊ายบาย ดูละเดี๋ยว
อ่ะ
เรื่องรู้แล้วว่าไปเลย
เออเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าสิไป
มามามาเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาส่ง
ไปเล่นของเล่นนะคะของเล่นอยู่ไหน
เดี๋ยวพาส่ง อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ็นมามีมารับนะคะ
โอเคเก่งจังเล
โอเคเก่งมากมามีมา
หน้าน้อง
ย
รับนะพี่แมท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 บ๊ายบายพี่ก่อนบา
เยี่ยม เยี่ยมเก่งจังเลยโอเค
ย
อยู่กับคุณครูนะคะ
<laughs>
โอเคอยู่นานเกินไปแล้ว
นี่ขันดาวน้ำไปกินอยู่ลืม ถ้ามันกินนมไปค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้
อืม
เออเออเดี๋ยวมามีมารับนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บอ
<laughs>
แมน
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ครั้งเดียวเสร็จเลย
ครั้งเดียวเสร็จเรียบร้อยค่ะสามคนแล
บ๊ายบาย้
ว
สามคนเดือน
<laughs> บ่
แมน
ไปเรียกกันแม่นบ่
ยิ่งสองไส้หนึ่ง
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันในในท้องก็ผู้หญิง
อืม
<laughs>
จ้ะมามีไปดีกว่า
มา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เขาสิ
บ๊ายบายเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง
เขาบ่เคยเห็นแม่ไปคือได้ต้องแอบไป
เอา
จ้า จ้า <laughs> โอเคเดี๋ยวมามีมารับนะลูกนะ
จ้ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
มามีมารับนะปกติแม่สิรักเมื่อเนี่ยโอเคบ
โอเค
บายบายละบายละ
าย
พี่เล่นเก่งจังเลย
บาย
เดี๋ยวปี้มารับ
บายบา
โอเค
ย
ไป
บายบาย
มามีมารับนะ
บ่ายสองนะ
จ้า <laughs> หาย
ไปไปทำใจไม่ได้ไป
เดี๋ยวค่อยมารับพี่เมฟ <laughs> เอาพี่แมทนั่งข้างหน้าเลย บ๊ายบายก่อนพี่แมทบายก่อนบายทำไง
ไม่เป็นไม่เปลี่ยน
บาย <laughs> ไม่เปลี่ยนนี่เด้ มา
ไม่หมุน โอ้ยเหรอ
<laughs> ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วมาคั้นไอ้
อ้า
คั้นไอ้เต้าอ้วงกังใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ว้า ว้า
เอาเอาหมวกเฮียละพอมึง ตาเอ ตาเอ ยิ้มหรอทำไงยิ้มหรอยิ้ม ระหว่างที่ไปส่งลูกสาวนะคะมามีก็ได้มาซื้อของของเต็มหลังรถเลยคุณนะพี่น้อง มามีก็แอบพี่เบฟมาซื้อของนะคะพี่เบฟอยู่กับคุณครูนะคะ มาซื้อของเสร็จแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายโมงกว่า ลูกก็เลิกเรียน บ่ายสองโมง ก็ไปถึงพอดีแหละน้องน้องเลิกเรียนตอนนี้อาจจะนอนเว้นอยู่
อืม
นะคะตอนนี้ก็กำลังออกจาก
เอาอันนั้นผู้
ห้าง
เจ้าเข้าใจว่างใดนะ
อันไหน
อันผู้อยู่ทั้งหลังรถนั่น พาเพิ่นมามาธุระเลย
ไม่พูดเลย
<laughs>
อ๋อพอดีเพิ่นมีธุระมาเปลี่ยนอย่างหรือเปล่า เหลือลังเบิ้งรถข้างทางถึงรถตำรวจ
รถปีปอ
อืมรถรถปีป่อไม้เม็บนี่ก็ได้โกโก้แม่ม่านในโกโก้ได้กินแต่ของหวานอยากกินแต่ของหวาน ช่วงนี้กินของหวานประมาณ สอง สองสามมื้อเนี่ยกินแต่ของหวานมื้อวานนี่ไปไปชั่งน้ำหนัก รู้สึกว่า
นายนับดีๆสองสามวันจริงหรือเปล่า
ขึ้น เอ้ยไม่จริงก็ตอนแรกอะที่มันมีไปหาหมอน่ะที่พาเมไปฉีดยา มันมีหนักหกสิบ
อืม
อืม
มันสองสามวันจริงหรือเปล่า
หก เลยนี่มันมันอยากเติมน้ำหวานอีหลีแล้วก็แบบกินแต่แบบวันนั้นกินสไปไปสองแก้วตอนนี้ว่าจิบ่กินเด้ซื้อโดนัทแวะซื้อของไปฝากคุณครูไปฝากครูไมเมฟให้กำลังใจคุณครูก่อนค่ะเอานักเรียน นักเรียนหลายคนก็สิแบบ เมื่อยวุ่นวายแน่ก็ เติมของหวานคือแม่ม่านนี่แหละก็สิได้กินของหวานแน่ก็สิมีกำลังใจมีแห้งแน่จักหน่อย
เอาไปทางใดดีวะ
เฮากลับรถบ่รถเธอตรงไป
ไป ไปโฮมโปรก็ได้เออโฮมโปรข้อยว่าข้อยสิไปซื้อหยังวะ
อืม พี่ซื้อหมดแล้วด้วยล่ะ
บ่มีเงินเนาะ บ่ได้
มีเงิน พ่อกับแม่ก็มีแต่อยากหลอก
ลืมลืมลืม บ่แม่นเวลามันสิพอดี
กินของหวาน น้ำหนักขึ้นตอนนี้จากหกสิบ ตอนนี้อ่ะหกสิบสามแล้ววันนี้ท้องท้องนี้ก็ หกเดือนพอดีแล้วนี่แบบพี่
เนาะ
อืมตอนนี้หกเดือนแล้ว
วันนี้เหรอ
วันนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วเพราะ
อืม
ปกติมันครบรอบประมาณยี่สิบ
อือฮึ
ตอนนี้ก็หกเดือนแล้วค่ะ ส่วนสีขอดก็สิบ่ บ่มีอยากกะไว้ว่าบ่บ่ให้มันเกินหกสิบห้า
อีกจักเดือน อีกสามเดือน ตอนนี้หกสิบสามแล้วเดะ
<laughs> นั่นแหละแต่ว่าคงไม่คงเว้าบ่ทันจบไง
บ่บ่บ่โอ้
<laughs> เว้าบ่ทันจบก็เลยคิดว่า อ่ะก็ตีไปให้มันบ่เกินบ่เกินเจ็ดสิบแต่แต่คิดว่ามันน่าจะประมาณหกสิบเจ็ดประมาณนี้หกสิบเจ็ดแต่ว่าบ่ให้กินหลายหรอกแต่ว่า แต่ว่ามันมันมีแต่อยากท้องนี่มีแต่อยากอีหลีอยากกินหวานๆอะไรเงี้ยอยากกินเส้น
อืม อยากก็กิน
อยากกินหวานๆอยากกินแป้งอยากกินเส้นอะไรเงี้ย อืม นั่นแหละ
อยากก็กินโลดแหล้ว
กินเลยมาลำบากตอนคลอดเนาะ ส่วนสิลดลงมันนี่
เอ้ย มันก็สิค่อยงามไปในช่วงวัยนั้นมันนั่นล่ะ หลังๆนี่ข้อยก็เริ่มแบบ แม่งมันเอาบ่อยู่แล้ว
หนาพอง
เออ หลังๆนี่เริ่มเอาบ่อยู่แล้วก็เลยว่า เออ ไผสิให้กูเฮ็ดตัวคือแต่กี้หั้นล่ะสิไปกลับไปจ่อยคือสมัยแต่กี้มันอาจจะบ่ดูดีคือแต่กี้ก็ได้จั่งซี้นะ
มาบ้าน เอาตอนนี้มันมันอายุเยอะแล้วไง
ก็ใช่ไงก็เลยคิดว่า
มันก็เลย
เออ
อาจจะสูบ
แม่นแม่น
ซ้อมไอ้ผอม
เพราะว่าคือจั่งหมู่บางคนน่ะ
ผอมสูบส้ม
เอ้า แปลกไปเลยแบบ อิ แล้วบ่เป็นตาเบิ่งแม่นบัดนี้
จอยบ่
อืม
แล้วคราวเดียวมึงก็กลับมาอ้วนอีกคือเก่า ประเด็นน่ะ
แต่เขากับแบบว่าเขาเอิ้นหยังเฮ็ดให้มันมาตรฐานน้ำหนักนั่น
แต่เราก็ใช้ชีวิตแบบ แม่นก็แบบควบคุมแหน่จักหน่อย
นี่ทุเรียนร้านนี้โลละร้อยคนก็เลยเยอะนี่เห็นไหมทุเรียนทุเรียนร้านเนี้ยอยู่หน้าหน้าคลินิกเอ้ยว่าจะโทรหาหมออยู่เปิดเราบอกเออเปิดเราจะโทรถามหมอ อืมโลละร้อย โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอ ไมเมฟนะคะว่ามื้อนี้เพิ่น เห็นพ่อแม่ตอนไปหับสิไห้เพราะว่าตอนเช้านะที่ไห้เพราะว่าปกติแม่ไปส่งแม่สิแอบสิแอบมากสินะเราก็สิบ่ไห้บ่งอแง
อืม
แต่ว่าอันนี้คุณครูบอกบ๊ายบายปะปีกับมามีหน่อยเพิ่นก็เลยไห้เพิ่นก็เลยย้านพ่อกับแม่ไปเพิ่นก็เลยว่าบ่เอาโนโน่
อืม
ก็เลยไห้ก็งอแงคุณครูก็เลย ส่งพ่อพ่อแม่ก็พ่อไปถึงบ้านครูก็เลยส่งรูปมาทางไลน์
อืม
ก็มีงอแงมีไห้แหน่เป็นช่วงๆแต่คุณครูก็เอาอยู่ <laughs> เอา คือว่าบ่กินนึงค่ะมา
บ่ บ่ว่าบ่กิน
เอาซิมบ่
บอกว่าอย่าฟ้าว
อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะพี่น้องค่ะไปเจอกันที่โรงเรียนไมเมฟค่ะ
โอเค
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อถือของไปฝากคุณครู ของฝากคุณครู ของฝากน้องเอได้แล้วเดี๋ยวมามีขอลงรถก่อนนะคะ ไปรับไม่รู้ลูกสาวตื่นหรือยัง ไม่รู้ว่าสิมากวนบ่ อ๋อนั่นได้เห็นแล้วเห็นหายบ่ หายอยู่บ่เห็นพ่อกับแม่คุณครูจำรถได้ <laughs> อันนี้เล็กเล็กสุดแล้วค่ะคุณครู อ๋อเห็นว่ามีเป็นไงร้องไห้เลยเหรอ ร้องไห้ทั้งวันเลยเหรอวันนี้ลูกฮะ
ไม่จ้ะนอนง่ายด้วย เดี๋ยวนะ
โอ้เก่งจังเลย
เดี๋ยวนะ
น้องเป็นคนตัวเล็กไงก็เลย ก็เลย
ถุงเท้าหลุด
ผู้เล็กแค่นี้ <laughs> เผื่ออนาคต
ถุงเท้าหลุดเลย
เออเก่งลูกเก่ง
มัก มักให้อุ้มมันบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
อืมน่าดีใจ
บ่เพิ่งเป็นนี่เดะ
เออ
อะ
มึงฝึกสิออซ้อนี่ละมั้ง
เพิ่ง
มักให้อุ้ม
เพิ่งอสวังนี่ล่ะครับวังใดนี่ล่ะ
บ่จ้ะ
แล้วให้คุณครู
เอ๊ะซื้อมาให้ครูบ่เนี่ย
อ่ะขอบคุณ
เออฝากคุณครูพอดีไปในเมืองมาค่ะ
ขอบคุณมาก
<laughs> ค่ะ
เนี่ยเนี่ย
พี่เวฟ
ว้าว
เวฟสวัสดีค่ะคุณครูหรือยัง
สวัสดีค่ะคุณครูหรือยัง
สวัสดีค่ะคุณครูพี่เวฟ
สวัสดีค่ะคุณครูหรือยัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณครู
เก่งมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานมให้
ไม่ได้อยู่อกครูเค้กตอนตอนก่อนตลาดอยู่อกครูมอนนะ
อ๋อเหรอวันนี้เหรอ
เล็กก็หลับ
แสดงว่ารู้แล้ว
เออออกเล็บก็หลับ
รู้แล้วว่าต้องได้มานี่
ก็ได้ได้สายไปสายมาก็หลับ
อืมสวัสดีค่ะคุณครูยังลูกขอบคุณค่ะคุณครูก่อนพี่เบฟ
อันนี้ค่ะ จะกลับแล้วบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายเออสสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนโอ้แสดง
จะมันเป็นตาสั้น
<laughs> แสดงอยู่
ฝนตกฝนตก
อืม
มานมกับคุณครู
ไม่กินเลยน่ะนะ
ไม่กินใช่ไหมใช่
อ๋อโอเคครับ
ตัดใส่แก้ว
ใช่
ตัดละ
เกือบ
โอเคเอารองเท้ามามีถือ
มันไม่ถือเอา
โอเค โอเค
ชอบขนมมากเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะชอบกินขนม
อ๋อ
เดี๋ยวจะซื้อขนมมาทิ้งไว้นี่หรอกให้เพื่อนๆนะ
แต่ว่าข้าวนี่ไม่เท่าไหร่เลยใช่ไหมกับนมน่ะ
นมบ่เท่าใดแต่ว่าข้าวกิน
คือ แล้วแล้วเขาเพิ่นมักกินข้าวแบบได้ข้าวต้มบ่หรือจังได
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะค่ะหมายถึงเขาบ่ เขาเขาสิมากินเขาสวย
แม่นบ่
ค่ะแล้วก็เวลาอยู่นู่นคือเขาจะดูการ์ตูนแล้วกินมันคือคือเขาต้องมีหนังเบิงที่แบบว่าให้เขาลืมว่าเขาต้องต้องกินเขา
อ๋อแล้วเขากับเผลอป้อนเอา
สินะ ใช่ก็คือป้อนแล้วก็แล้วการนุ่มนี่เขากับบังคับให้กินเอาค่ะ
อืมพยายามบังคับที่นมน่ะ
อืม ใช่ บอกกินนิดนึงอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
No no no
โนโนเลยเหรอ
ค่ะค่ะ
นึกเพื่อนเพื่อน
โนอย่างเดียวเลย
โนอย่างเดียวเลย
ใช่
ได้กลับบ้านกันค่ะเมามอยกับคุณครูเยอะเลยเพราะว่าลูกสาว ตั้งแต่มาโรงเรียนนี่เปลี่ยนนิสัย
เกือบทุกมื้อ
<laughs> เปลี่ยนทุกวันตอนนี้ต้องเรียนรู้กับไมเมฟไมเมฟเปลี่ยนทุกวันอันนี้ของหมอมีลูกมากิน <laughs> โอเค มาขยับไปให้มีนั่งด้วยค่ะของเยอะแยะเลยเหมือนมีไปซื้อของมา โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
บาย
บายสวัสดีค่ะโอเคบาย